เรื่องแบบนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าฉันรู้วิธีแล้วก็คงไม่ต้องมาทรมานแบบนี้หรอก
งั้นเรียกมาให้ดูหน่อยสิ พลังที่เธอใช้เรียกสิ่งดำมืดนั่น แสดงออกมาให้ฉันดูสิ
จะบ้าหรือไง คิดว่ามันสนุกงั้นเหรอ นายไม่รู้หรอกว่าพลังมันน่ากลัวแค่ไหน
ถ้ามันน่ากลัวจริงๆก็ดีสิ เรียกมันออกมา ฉันรู้ว่าเธอทำได้ เดี๋ยวนี้เรียกมันออกมาดูนี้
ไม่ นายเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ยการิน
บ้าเหรอ คงงั้นมั้ง คิดว่าฉันอึดอัดแค่ไหนเวลาที่อยู่กับเธอ ทั้งๆที่ฉันใช้ทั้งชีวิตเพื่อค้นหาพลังนั้น แต่เธอกลับบอกว่าไม่ต้องการมัน พอที เท่าที่ฉันทนมาเนี้ยมันเกินพอแล้ว แค่นัก คนอย่างเธอ มันน่าอิจฉาจริงๆ ฉันชักอยากจะฆ่าเธอขึ้นมาซะแล้วสิ ที่ตอนนั้นพลังนั้นมันตื่นขึ้นมา เพราะว่าด้านมืดในจิตใจเธอใช่ไหม งั้นฉันจะทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง แขนสิแขนฉันเรียกมันออกมาซะ
ไม่
<laughs> ว่าไงเราไม่คนเก่งถ้าเก่งจริงก็หนีออกไปได้สิ <laughs>